คือเรื่องนี้นะคะคุณแม่ทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมมีการออกแถลงการยืนยันนะคะ
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม ทรงประชวรจากโรคมะเร็งค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าเป็นมะเร็งชนิดใด แล้วอยู่ในระยะที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้หลังจากทางแพทย์เนี่ยมีการตรวจพบระหว่างที่พระองค์ค่ะ
อืม
เข้ารับการรักษาอาการต่อมลูกหมากโตครั้งล่าสุดก็คือเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ อย่างที่บอกว่าชนิดของมะเร็งนั้นที่มีการประกาศไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้นะคะ
อืม
แล้วก็พระองค์เนี่ยเริ่มกระบวนการรักษาปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
อืม อืม
และยังคงมั่นใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรักษาโดยระหว่างนี้พระองค์จะทรงเลื่อนการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ คือเลื่อนออกไปก่อน แต่ก็จะทรงรอนะคะที่จะกลับมาปฏิบัติภารกิจให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม
กษัตริย์ชาร์ลส์ทรงแจ้งให้พระราชโอรสทั้งสองได้ทราบเป็นการส่วนพระองค์ด้วยค่ะ เกี่ยวกับอาการป่วยของพระองค์นะคะแล้วก็
อืม
เอ่อ ทางด้านของเจ้าชายวิลเลียมทรงติดต่อกับพระบิดาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา
อืม
ก็ได้พูดคุยกับพระองค์แล้วนะคะ แล้วก็จะเดินทางมายังสหราชอาณาจักรเพื่อเยี่ยมพระองค์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ เอ่อ สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม พระองค์ทรงมีพระชนมายุเนี่ยคือ เจ็ดสิบห้า พรรษานะคะ
อืม
ซึ่งขึ้นครองราชย์ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง พระราชมารดา แล้วก็ทรงปรากฏพระองค์หลัง เอ่อ ครั้งหลังสุดเนี่ยก็คือในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่โบสถ์ในซันดิงแฮมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งจะเห็นในภาพน่ะ ภาพข่าวคือพระองค์ก็ทรงโบกพระหัตถ์ให้กับพระสงฆ์นิกรด้วย แล้วก็ถึงแม้ว่าในส่วนของพระองค์เองตอนนี้จะทรงระงับพระราชกรณียกิจในที่สาธารณะชั่วคราว แต่ว่าพระองค์อ่ะยังคงมีบทบาทตามรัฐธรรมนูญนะคะ ในฐานะประมุข ซึ่งรวมถึงงานเอกสารและการประชุมส่วนตัว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีกลไกตามรัฐธรรมนูญ เมื่อประมุขแห่งรัฐไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ในกรณีนี้ สามารถแต่งตั้งที่ปรึกษาแห่งรัฐให้ดำรงตำแหน่งแทนพระมหากษัตริย์ได้ โดยปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีทั้งสมเด็จพระราชินีคามิล่า เจ้าชายวิลเลียมเจ้าหญิงแอน
อืม อือฮึ
แล้วก็เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด
ค่ะ อืม
ส่วนเจ้าชายแฮร์รี่ แล้วก็เจ้าชายแอนดรูเนี่ยไม่ได้ทรงปฏิบัติภารกิจในนามของราชวงศ์แล้ว
อืม
นะคะ